เพราะฉะนั้นตอนนี้เราหยุดนิ่งๆหยุดในกลางดวงใสๆหรือหยุดในกลางองค์พระใสๆดวงใสๆหรือองค์พระใสๆให้ใสเหมือนกับเพชร หรือเหมือนกับดวงดาวในอากาศ ที่เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่า หรือดวงจันทร์ ในคืนวันเพ็ญ หรืออาทิตย์ยามเที่ยงวัน ตรึกดวงใส ให้ใส บริสุทธิ์อย่างนั้นนะจ๊ะ ดวงนะกลมรอบตัว เหมือนดวงแก้วกายสิทธิ์อย่างนั้น กลม ใส บริสุทธิ์ เนี่ยทำความรู้สึกอย่างนี้เนี่ย ให้ใจมัน คลอเคลียอยู่กับความใสๆของดวงใสๆหรือองค์พระใสๆอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วเวลาเรานึกก็ต้องนึกเบาๆค่อยๆนึก อย่าไปใช้กำลังในการนึกคิด หรือถ้าหากว่าเราอดใช้กำลังไม่ได้ ก็ไม่ต้องไปนึก ทำใจให้นิ่งอย่างเดียว นิ่งอย่างสบาย ใจก็เบิกบาน แจ่มชื่น สบายสบาย นิ่งขยาย ไม่ใช่นิ่งแล้วแคบ ถ้าเรานิ่งเป็นนะจ๊ะมันจะขยาย ถ้านิ่งไม่เป็นนะมันจะแคบ นิ่งแคบเนี่ยมันจะเป็นตอนที่เราตั้งใจมากเกินไป ไปบีบไปเค้น บีบเค้นใจของเราเนะ มันจะแคบ อย่างนี้ผิดหลักวิชานะจ๊ะ อย่าฝืนดันทุลังทำต่อ นิ่งต้องขยาย ต้องรู้สึกสบาย แม้จะยังไม่เห็นอะไรก็ตาม เนี่ยตรงนี้เนี่ยอยากให้ นักเรียนอนุบาลฝันในฝันทุกคนได้ตรงนี้ เข้าใจตรงนี้นะ นิ่งแต่ขยาย เพราะฉะนั้นมันก็ต้องนิ่งเบาๆ เบา ค่อยๆวางใจเบาๆ เหมือนคนนกที่ล่องลอยไปในอากาศ แล้วก็ค่อยๆตกไปบนพื้นดินก็ดี พื้นน้ำก็ดี มันต้องเบาอย่างนั้น วางเบาๆ สบายๆ